สวัสดีจ้า แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนต์โคจ้า ตำเครื่องปรุงแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องจ้า ก็มีพริก แห้งกับพริกสดเนาะตำใส่กันแล้วก็ ตะไคร้เนาะพี่น้องจ้าหรือว่าหัวสิงไคร้ อันที่จริงไอ้ ทุบใส่ก็ได้เนาะพี่น้องจ้าแต่ว่ายายนางว่า ตำใส่แล้วมันสิ บ่ มันสิได้รสชาติมากกว่า แล้วก็มันบ่ หกหม้อนำเนาะพี่น้องจ้า ก็สิได้หอมๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็เป็น ผักที่ใส่แกงผักขี้เหล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็มี พริก จ้ะพริกสดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ผักอีตู ต้นหอม แล้วก็มีผักชีลาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าที่สิเอาใส่แกงผักขี้เหล็กมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้ก็คือหนังงัวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหรือภาพยนตร์โคจ้ะพี่น้องเอ้ยเป็นพระเอกในงานนี้เนาะจ้ะ นี่ก็เป็นน้ำยานางเด้อพี่น้องจ๋าน้ำยานาง แล้วก็ยานางก็สิใส่ พริกที่ตำมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องจ๋าใส่ลงไป โขลกพอหยาบๆให้ตำพอหยาบๆพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็สิใส่ผักขี้เหล็กลงไปเนาะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปในหม้อ อืม ก็คนนิดนึงเพื่อให้เพิ่น คน เพื่อให้ มันแตกแยกออกจากกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ให้มันเป็นเกาะ ใส่ชูรสลงไปเนาะพี่น้องจ๋าชูรส ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกหนึ่งทัพพี ตามด้วยเกลือ รอให้มันโฟดสักครู่ มันเดือดแล้วก็ใส่ภาพยนตร์โคลงไปพี่น้องจ๋าใส่ลงไป แล้วก็โคเลแป๊บหนึ่ง ใส่พริกดอลงไปเนาะพี่น้องจ๋าใส่พริกดอลงไป ตามด้วยต้นหอม ผักชีลาวพี่น้องจ๋า แล้วก็ผักอีตู ใส่ผักหลายๆเลยจ้ะยายนางมักกินผัก มาเนี้ยก็คนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโคเลโคเล เป็นตาแซ่บบ่น้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันฟดจะข้าวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันฟดจะข้าวก่อน ฟดโดนแล้วเนาะเดี๋ยวยายนางขอซิมเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอซิมเบิ่งก่อน โอ้ยมันคือเปะคักเปะแน่แท้พี่น้องจ๋าบ่ต้องปรุงอีหยังเลย ขมอำลำกำลังดีพี่น้องจ๋า แซ่บๆเบิ่งผุ่นพี่น้องจ๋า มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อายทวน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 อยู่พี่น้องจ๋า มาเด้อมากินนำกันจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า